พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
การอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล คุณค่าของนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล หนึ่ง เพื่องานพิธีการต่างๆ ได้แก่ พิธีต้อนรับแขกเมืองคนสำคัญ พิธีแห่เทวรูปที่เคารพประจำปีเพื่อเป็นสิริมงคล พิธีฉลองงานสำคัญ เป็นต้น สอง เพื่อความบันเทิงและสร้างสรรค์ นาฏศิลป์ให้ความบันเทิงแก่ผู้มาร่วมงานต่างๆ เช่น การรำอวยพรในวันเกิด ในงานรื่นเริงต่างๆ สาม เพื่อการออกกำลังกายและพัฒนาบุคลิกภาพ การฝึกซ้อมการแสดงนาฏศิลป์เป็นการสร้างเสริมบุคลิกภาพ และการทรงตัวให้มีความสง่างามอีกด้วย
สี่ เพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่ นาฏศิลป์แสดงถึงเอกลักษณ์ของชุมชน ในชุมชนจะมีการสืบทอดและอนุรักษ์วัฒนธรรมทางนาฏศิลป์ เอาไว้มิให้สูญหาย โดยมีการสอนและการแสดง เพื่อเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล
หลักการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล การอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากลมีหลักสำคัญดังนี้ หนึ่ง การตระหนักและเข้าใจถึงความสำคัญของนาฏศิลป์ สิ่งนี้คือความจำเป็นอันดับแรก การที่เราจะดำรงรักษาสิ่งใดไว้นั้น เราต้องมีความรู้ ความเข้าใจในสิ่งนั้น จะทำให้เราตระหนักถึงคุณประโยชน์และความสำคัญต่อสิ่งนั้น สอง การส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาส เช่น การเข้าไปชมการแสดง หรือร่วมกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล สาม ให้มีการยอมรับและเคารพในวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้คนในสังคมเข้าใจถึงอาชีพนี้ในทางสร้างสรรค์ มีการยอมรับและเคารพในอาชีพของผู้ที่เป็นศิลปิน ขณะเดียวกันศิลปินต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อยู่ในจรรยาบรรณของนักแสดงเช่นเดียวกันนะครับ